ชินนานทำไมเจ้าถึงมาช้าจัง ใช่เจ้ามาช้ามาก พวกข้ารอเจ้ามาตั้งนานแล้วเนี่ย ข้าได้เจอปัญหาระหว่างทางข้าจึงมาช้า แต่ข้าก็จัดการเสร็จหมดแล้ว ฉีมาคงที่เจ้าเรียกพวกข้ามาเจ้ามีอะไรอย่างนั้นหรอ ใช่เจ้ามีอะไรเหรอ ถ้าเกิดมันไม่สำคัญข้าจะเตะตูดเจ้าให้ดูเลย แน่นอนว่าพวกเจ้าจะต้องพอใจแน่ วันนี้พวกเราจะไปปล้นสมบัติของสมาพันธ์คำฟ้ากัน เจ้าบ้าหรือยังไง ถ้าเกิดพวกนั้นเจอเข้าพวกเราจะไม่ตายกันหมดหรอ เดี๋ยวก่อนนะ นั่นมันตาของจักรพรรดิโจรสลัดนี่ แน่นอนก็ข้าคือทายาทของจักรพรรดิโจรสลัดในโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่ข้าขโมยไม่ได้หรอกนะ ชินนานไม่ใช่ว่าเจ้ากับสมาพันธ์คำฟ้ามีปัญหากันอยู่ไม่ใช่หรือยังไง มันแน่อยู่แล้ว ข้ากับสมาพันธ์คำฟ้ามีปัญหาต่อกันจนไม่มีทางแก้ไขได้ แล้วทำไมข้าถึงจะไม่ทำให้พวกนั้นหัวเสียอีกสัก2 หรือ 3 ครั้งล่ะ และตอนนี้ข้ากำลังต้องการศิลาแรกเริ่มเพื่อเพิ่มพลังจิตวิญญาณเทพเจ้าแห่งสงครามให้เป็นขั้นปฐพีระดับ9ด้วย และโอกาสนี้ข้าจะทิ้งไปได้ยังไง หลงหูสมบัติพวกนั้นอาจจะมีมากจนกองเป็นภูเขาย่อมๆเลยก็ได้นะ เจ้าไม่อยากจะเห็นมันจริงๆเหรอ แน่นอนสิข้าต้องอยากเห็นอยู่แล้ว เจ้าเอาชุดนี้ไปใส่ซะ มันจะช่วยเจ้าได้เหรอ ชุดนี้มันเหมาะกับข้ามาก เฮ้ฉินหนานเจ้าเห็นไหม ข้าว่าฉีมาคงยังมีจิตใจที่ดีกว่าเจ้าซะอีกนะ ด้วยการคุ้มครองของตาจักรพรรดิโจรสลัดต่อให้มีทักษะดวงตาที่แข็งแกร่งมากแค่ไหนก็ไม่สามารถตรวจจับพวกเราได้ พวกเจ้ามีทักษะล่องหนกันไหม เสื้อคลุมเจ้าปีศาจของข้าสามารถช่วยทำให้ข้าล่องหนได้ ทักษะล่องหนของเผ่าอสูรพยัคฆ์มังกรของข้าก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าเสื้อคลุมเจ้าปีศาจหรอกนะ พวกเจ้าทั้งสองคนนี่เป็นปีศาจที่น่ากลัวจริงๆเลย เจ้าเลิกพูดไร้สาระได้แล้วในเมื่อทุกอย่างครบแล้วก็ไปกันเลย คลังสมบัติของสมาพันธ์คำฟ้า ตามข้ามาอย่าไปแตะต้องสิ่งของทุกอย่างเพราะมันอาจจะไปกระตุ้นกลไกกับดักได้ สมาพันธ์คำฟ้ามีคลังสมบัติทั้งหมด8แห่ง แต่ละแห่งจะมีคนที่อยู่ขอบเขตเทวะเฝ้าอยู่เจ้าจงระวังตัวด้วย ถึงแล้ว เรามาถึงหน้าทางเข้าคลังสมบัติแล้ว แล้วเราจะเข้าไปกันยังไง เรื่องนี้ปล่อยให้ข้าจัดการเอง ทักษะแทรกซึม เอาละพวกเราเข้าไปได้แล้ว นี่เจ้าพูดจริงเหรอ เหรอ เข้ามาได้จริงๆด้วย เจ้าพูดเบาๆหน่อย มีผู้เชี่ยวชาญนั่งอยู่กลางห้องโถงด้วย การก่อตัวรูปแบบพรางตัว รูปแบบพรางตัวนี้อยู่ได้เพียงครึ่งก้านธูปเท่านั้น เจ้าต้องรีบ แล้วเราจะไปโถงต่อไปกัน จำไว้เจ้าสมบัติที่อยู่ในเฉพาะรูปแบบนี้ได้เท่านั้น สมบัติเยอะแยะเลย ความรู้สึกแบบนี้ใช่ไหมที่รู้สึกว่าจะรวยชั่วข้ามคืนน่ะ สมบัติพวกนี้มีการป้องกันอีกชั้นซึ่งแข็งแรงมาก แต่ยังไงซะ มันก็ไม่มีทางหยุดพวกเราได้หรอก ฉีมาคง นี่เจ้าหลอกข้า ข้าจะฆ่าเจ้า เอาเถิดหน้ามีเจ้าเพียงคนเดียวที่ใส่เสื้อเกราะนะ เป็นแบบนี้นี่เองที่ฉีมาคงให้หลงหูใส่เสื้อเกราะเพราะเขาจะใช้หลงหูทำลายการป้องกันของชั้นสมบัตินี่เอง พวกเจ้าเลิกทะเลาะกันก่อน รีบไปเอาสมบัติกันได้แล้ว เจ้าพูดถูกข้าไม่ควรเสียเวลากับเขา เหอ นี่มัน นี่คือลูกแก้วอัศนีมันสามารถขับไล่ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทวะขั้นแรกได้ เจ้าลองคิดดูสิถ้าเกิดมันถูกใช้100ลูกในเวลาเดียวกันมันจะต้องน่ากลัวมากแน่ๆเลย งั้นเอามาด้วยก็คงดี ห้องประชุมสมาพันธ์ค้ำฟ้า วันนี้ที่ข้าเรียกพวกเจ้ามาชุมนุมกันในวันนี้เพื่อที่จะหารือกันเพื่อกำจัดต้วนฉิงและตามล่าตัวฉินหนาน วันนี้ข้าได้สู้กับต้วนฉิงความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมากข้าว่าการจัดอันดับมังกรซ่อนเร้นล่าสุดของต้วนฉิงคืออันดับที่ 28 ฉินหนานเจ้านั่นไปหลบอยู่ที่ไหนตอนนี้เราก็ยังหากันไม่เจออีก บอกให้ทุกคนถอนตัวออกมาก่อนยกเว้นเงาส่วนต้วนฉิง เด็กคนนี้สามารถฟื้นคืนชีพฟีนิกซ์เพลิงและเต่าทมิฬได้ร่างกายของเขาจะต้องมีความลับบางอย่างแน่ และเขายังมีแผนที่โลหิตทมิฬในมืออีก ฉินหนานได้เอาสมุนไพรห่อหุ้มสวรรค์ไป ถ้าเกิดเราไม่ได้แผนที่โลหิตทมิฬมาจากต้วนฉิง สมาพันธ์ค้ำฟ้าของเราจะไม่มีโอกาสสานสัมพันธ์กับมู่ฟู่ซานอีกแล้ว ตอนนี้แผนที่ทุกอย่างจะอยู่ในมือของเราแล้ว งานนี้ห้ามพลาด ข้าจะส่งซูโฮงและสามดาวให้จัดการเรื่องนี้ให้จบซะ คลืนคืน เสียงนี้มันไม่ใช่ว่ามีคนขโมยสมบัติเหรอ เป็นไปไม่ได้หรอกนะคนที่เฝ้าคลังสมบัติเป็นซูซินซีเชียวนะ ซูซินซี เกิดเรื่องใหญ่แล้ว ห้องโถงที่3 6 7ถูกขโมยไปแล้ว หาว่ายังไงนะ นี่เจ้าพูดอะไรของเจ้าโถงที่7เจ้าไม่ได้เฝ้าเอาไว้หรือยังไง ที่จริงหัวขโมยได้ทิ้งจดหมายไว้ด้วยครับ ขยะสิ้นดี ถ้าเกิดเจ้าไม่ใช่คนที่ชอบเปลี่ยนชื่อไปมาข้าต้นฉิงก็เช่นกัน ผู้นำสมาพันธ์ค้ำฟ้าท่านไม่ต้องห่วงไปข้าจะใช้สมบัติที่ท่านทำงานมาอย่างหนักให้คุ้มค่าเอง เจ้าจะบอกว่าเจ้าคือต้วนฉิงอย่างนั้นเหรอไร้สาระสิ้นดีรอให้ความจริงเปิดเผยสักวันมันก็ยังไม่สายหรอกนะ หอการบ่มเพาะ ใกล้ถึงเวลาแล้วข้าต้องไปมหาสมุทรโลหิตทมิฬข้าไม่รู้ว่าพวกเขาจะเลื่อนขั้นจนถึงขอบเขตเทวะได้หรือยัง เหอ ลุงโจท่านหายดีแล้วเหรอ ต้วนฉิงเจ้านี่กล้าหลอกข้าได้นะ ที่แท้เจ้าก็คือฉินหนาน ลุงโจท่านบอกเหรอ เจ้าไม่ต้องกังวลไปต่อให้เจ้าเป็นฉินหนานพวกเราก็ไม่เคยลืมบุญคุณ เราอาณาจักรนภาลัยโบราณจะคอยปกป้องเจ้าเอง ฟีนิกซ์เพลิงรูปแบบพกพา ฉินหนานเจ้าเป็นคนที่มีบุญคุณของอาณาจักรนภาลัยโบราณมาก ตานี่คือการตอบแทนเจ้า ตานี่มันมีค่ามากเกินไป ว่ากันว่าผู้ที่มีตาของอาณาจักรนภาลัยโบราณสามารถสั่งให้ผู้ที่มีอำนาจในอาณาจักรทำตามคำสั่งได้ทุกอย่างเลย แต่เจ้ามีคุณสมบัตินั้นนะ ถ้าอย่างนั้นข้าก็จะไม่เกรงใจก็แล้วกัน ฉินหนานเจ้าคิดจะทำอะไรต่อเหรอ ข้าจะไปที่มหาสมุทรโลหิตทมิฬ ฝึบ ถ้าอย่างนั้นให้ชายชราอย่างข้าพาเจ้าไปเองนะ ท่านไม่ต้องไปส่งข้าก็ได้ เต่าทมิฬรูปแบบพกพา